ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
จากคลิปที่แล้วริมุรุได้ใช้ออร่าของเขาเพื่อสร้างเสื้อผ้าขึ้นมาใหม่ เขาได้พยายามใช้สิ่งที่ดิอาโบเคยสอนเขาเกี่ยวกับการสร้างสสาร และมันก็เรียบง่ายและมันก็ประสบความสำเร็จอย่างที่คาดไม่ถึง และมันก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของผู้ผลิต สิ่งที่ทำขึ้นมามันจะแตกต่างกันออกไป นอกจากนี้ชุดนี้มันไม่เพียงแค่สวมใส่สบายเท่านั้น แต่ชุดก็เป็นสีดำสนิทเทพไปอีกแบบเช่นกัน ส่วนเกียรติที่ทำให้ผู้คนสนใจก็เป็นเกียรติในระดับตำนาน ริมุรุที่รู้ว่ามันเป็นระดับตำนานเขาก็คิดว่าตำนานเหรือมันก็แค่นั้นแหละเออ การที่ต้องตกตะลึงอย่างสมบูรณ์นั้นมันเป็นสิ่งที่ริมุรุรู้สึกอยู่ในใจตอนนี้และเขาก็รู้สึกว่าตัวเขาได้พัฒนาขึ้นมาจริงๆเขาเข้าใจโดยส่วนใหญ่ความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขาอาจจะมากกว่าที่เขาจินตนาการเอาไว้ได้ด้วยความคิดที่รอบคอบมันก็มีเหตุผลหลายประการที่สามารถ เข้ามาในหัวและเหตุผลหลักประการหนึ่งว่าเมื่อไรเบนนี่มารุและคนอื่นๆจะวิวัฒนาการมาเป็นจอมมารที่ปลุกพลังพลังของพวกเขาจะถูกส่งคืนมาที่ริมุรุในรูปแบบของข้อเสนอแนะห่วงโซ่อาหารการกินวูเดล่าดูดซึมซับพลังงานของเขาก็เป็นเหตุผลเช่นกันพลังงานที่เคยถูกเก็บเอาไว้ในกระเพาะที่ไม่สามารถใช้ได้ได้ถูกวิเคราะห์และนำไปใช้ได้มันก็ต้องมีเหตุผลสำหรับสิ่งนั้น ด้วยเหตุผลต่างๆเหล่านี้ความสามารถของริมุรุจึงได้เบ่งบานในเวลานี้จึงเป็นความรู้สึกที่คร่าวๆ ริมุรุรู้สึกว่ามันเป็นผลมาจากการทำงานทุกอย่างราบรื่นพูดง่ายๆก็คือทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณชิเอล และริมุรุก็คิดว่าโอ้มันหยาบคายที่จะเรียกชื่อของคนอื่นด้วยชื่อของเขาตอนนี้ และริมุรุก็คิดอีกว่าเพื่อเป็นการยกย่องคู่หูของเขาในอนาคตก็ควรจะเรียกว่าอาจารย์ชิเอลแล้วชิเอลก็ได้ตอบว่า
ได้โปรดอย่าทำแบบนี้
เหมือนริมุรุจะได้ยินอะไรแบบนั้นแต่เขาก็ไม่ได้สนใจเลยจริงๆแล้วอาจารย์ช่างยอดเยี่ยมจริงๆได้โปรดดูแลพวกเราต่อจากนี้ไปด้วย
จากนี้ไป มันขึ้นอยู่กับฉัน
พอได้เช่นนั้นริมุรุก็ตอบว่าอืม แล้วริมุรุก็เลยได้แต่งตัวแต่จุดประสงค์หลักของเขาก็ต้องไม่ลืมแล้วริมุรุก็พูดว่าวูเดล่าสบายดีไหมแล้ววูเดล่าก็ได้หัวเราะเยาะแล้วตอบว่า แน่นอนอย่าให้ข้าต้องพูดซ้ำหลายๆครั้งที่สำคัญกว่านั้น เจ้าคือคนที่สามารถเอาชนะร่างกายของข้าได้ พอดีเช่นนั้นริมุรุก็พูดว่าไม่เป็นไรแต่พอมาคิดดูแล้วฉันก็แค่หลงลืมนิดหน่อย แต่มันเยี่ยมมากฉันพูดจริงๆนะ ริมุรุกับวูดาร่าต่างก็มีความสุขในความสงบของกันและกันความสามารถในการสนทนาแบบนี้ แกนกลางของหัวใจของวูดาร่าก็ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นอะไรในกรณีนั้นสิ่งที่เหลืออยู่ก็คือการเชื่อมต่อเส้นทางเดินวิญญาณอีกครั้งและฟื้นฟูพลังสูงสุดของ King of Storm Dragon แล้วต่อมาเชียวก็ได้พูดว่า
เป็นความสำเร็จโดยไร้ปัญหา
พอนี้เช่นนั้นริมุรุก็ตอบว่าสมควรแล้วที่เป็นเธอชิเอลแม้ว่าริมุรุจะไม่ถามชิเอลมักจะทำสิ่งต่างๆเสร็จก่อนเวลางานก็ได้เสร็จเรียบร้อยในครั้งนี้ก็เช่นกันวัตถุประสงค์ของริมุรุก็ได้ถูกเติมเต็มแล้วตอนนี้ เวลาก็ถูกยึดคืนกลับมามันก็เหลือแค่กองทัพของจักรวรรดิแล้วแต่ก็ใช่ความโกรธของริมุรุก็ยังคงอยู่ที่นั่นริมุรุก็กำลังจะกำจัดกับจักรพรรดิลูดาร่าอย่างหนักยิ่งกว่านั้นการยุติสงครามในลักษณะหัวเสียจะทำให้เกิดความหายนะเมื่อสิ่งต่างๆมาถึงจุดนี้ก็มีเพียงแค่พวกริมุรุเท่านั้นที่สามารถทำได้เพื่อบดขยี้ศัตรูของพวกเขาให้สิ้นซากและเป็นหน้าที่ของราชาที่จะต้องกำจัดภัยคุกคาม และตอนนี้ความโกรธของริมุรุก็ได้ลดลงมาแล้ว แต่ว่าริมุรุก็คิดว่าคนอื่นที่ไม่ใช่ลูดาร่าก็สามารถฆ่าทิ้งเลยได้ใช่ไหมมันก็เริ่มเกิดขึ้นในจิตใจของริมุรุแต่อย่าปล่อยให้ทำงานจนจบนอกจากนี้แม้ว่าริมุรุจะยอมจำนนศัตรูก็จะไม่ถอยกลับอย่างเงียบๆหลักฐานก็คือว่าเวอร์กินที่ด้านหน้าของริมุรุยังมีชีวิตอยู่และจ้องมาที่ริมุรุจากข้างในคุกด้วยสายตาที่ไม่ได้เป็นมิตรในดวงตาของเธอริมุรุประสบความสำเร็จในการปลดปล่อยเวอร์ล่าแต่เวอร์กินก็ได้โกรธด้วยเหตุผลบางอย่างแต่มันก็ไม่มีประโยชน์ที่จะเอาชนะเธอและการต่อสู้กับเธอมันก็เป็นเรื่องที่ยากลำบากแต่ก็ต้องกำจัดภัยคุกคามเวอร์กินไม่สามารถเป็นภัยคุกคามได้อีกต่อไปแล้วแม้ว่าการวิเคราะห์พลังทั้งหมดของเวอร์กินจะยังไม่สมบูรณ์แต่ว่ามาตรการรับมือก็มีพร้อมเชียวก็มีความมั่นใจมากหรือมากกว่าความเย่อหยิ่งริมุรุที่คิดอยู่นั้นเชียวก็ได้ตอบว่า
ไม่เป็นความจริงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
คงจะเป็นเรื่องตลกที่จะแพ้การต่อสู้แต่จริงๆแล้วไม่ต้องกังวลแบบนั้นแม้แต่การต่อสู้ในตอนนี้ก็ยังเป็นการป้องกันการโจมตีของเวอร์กินได้อย่างสมบูรณ์แบบจากนั้นเชียวในปัจจุบันที่จะปราบปรามเธอนั้นประมาทไม่ได้ในการต่อสู้อย่างหนักอย่างไรก็ตามริวรุไม่ได้ตั้งใจที่จะปล่อยนโยบายของเขาในการฉวยโอกาสนี้ในการทำลายจักรวรรดิให้หมดสิ้นแม็กนัมเบอร์กองพลสีดำก็ได้สร้างความโกลาหลเช่นกันด้วยจุดที่วุ่นวายเป็นพิเศษในสนามรบ แต่ไม่มีอะไรเหลืออยู่ในกลุ่มศัตรูที่ต้องสนใจเป็นพิเศษจากริมารุและริมารุก็ได้ไปทะเลาะกับเวอร์กินที่มุ่งเป้าไปที่ลูดาร่าอยู่แล้ว ดังนั้นการทำให้เธออ่อนแอลงในที่นี้ก็ไม่ใช่ความผิดพลาดในทางกลยุทธ์วิธีเช่นกัน มีผู้หมวดคนโดและดัมลาด้าอยู่ฝั่งอิมพีเรียลการ์เดียน กับสีทหารม้าที่ปกป้องลูดาร่าก็ดูเหมือนว่าจะเป็นคู่ต่อสู้ที่ค่อนข้างเจ้าเล่ห์โยกิก็ยังถูก ลูดาร่าครอบงำดังนั้นริมุรุจึงต้องจัดการกับเขาในฐานะศัตรูด้วย นอกจากศัตรูเหล่านี้แล้วก็ควรจะปล่อยให้เลขหลักเดียว เป็นคนเดียวริมุรุไม่รู้ว่าพวกเขาจะเป็นคนแบบไหน เนื่องจากว่าเป็นคู่ต่อสู้ระดับเซียนริมุรุจึงต้องเฝ้าระวังพวกเขาด้วยกับอีกนัยหนึ่งก็คือ ถึงจะไม่ได้อัพเลเวลจากลูดาร่าและเวอร์กิน ก็ยังมีศัตรูที่แข็งแกร่ง แปด คนในฝั่งอิมพีเรียลการ์เดียนของเลขหลักเดียวจากการสำรวจกลิ่นอายในสนามรบแล้ว ดูเหมือนว่าจะยังมีผู้ที่แข็งแกร่งอีกหลายคน ถือว่าเป็นภัยคุกคามอยู่ ดังนั้นพวกริมุรุจะแก้ปัญหาในลมหายใจเดียว อันที่จริงแล้วตัวริมุรุในตอนนี้เขาไม่รู้สึกถึงภัยคุกคามเลย แม้ว่าตัวเขาจะบอกว่าเข้มแข็งขึ้น แต่การวิวัฒนาการมาเป็นเผ่าพันธุ์มังกรที่แท้จริงนั้น ปริมาณมานาของริมุรุก็เพิ่มขึ้นเกือบสิบเท่า ด้วยเหตุผลนี้คุณภาพและปริมาณของความแข็งแกร่งของตัวเขาจึงแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น และตัวเขาก็รู้สึกจริงๆว่าความแข็งแกร่งของตัวเขาไม่สามารถเทียบได้กับตัวเขาในเมื่อก่อนหน้านี้ เพราะยังไม่ได้เรียกเวอร์ดาร่าพลังงานก็ยังคงเต็มฟอร์ม ตอนนี้ริมุรุอยู่ในสภาพที่ดีจนเขาคิดว่าเขาสามารถแข่งขันกับมิลิมหรือว่ากีได้แล้ว ไม่มันเป็นเรื่องใหญ่ ถ้าใครถูกพาดพิงเกินไปมันจะนำไปสู่ความล้มเหลวในภายหลัง และแน่นอนว่าเป็นการดีกว่าที่จะดำเนินการอย่างระมัดระวังและจงใจในตอนนี้ ที่กล่าวว่าหลังจากที่สำรวจลมหายใจของสนามรบแล้วริมุรุก็พบว่ามีผู้ที่แข็งแกร่งที่กล่าวถึงก่อนหน้านี้ ดูเหมือนว่าจะต่อสู้กับเบนิมารุแล้ว แม้ว่าจะเป็นคำสั่งของริมุรุในตอนแรก แต่ก็ยังน่าชื่นชมที่พวกเขาเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว แต่ในขณะเดียวกันก็เกิดความกลัวแม้ว่าจะมีผู้บาดเจ็บล้มตาย พวกเขาจะเชื่อฟังคำสั่งห้ามตายของริมุรุอย่างถูกต้องหรือไม่ ริมุรุก็หวังว่าพวกเขาจะไม่บังคับตนเองให้วุ่นวาย เพียงเพื่อกีดกันตัวเขาให้พ้นทาง แล้วริมุรุก็คิดว่าลืมมันไปเถอะกังวลกับมันหลังจากทั้งหมดนี้ ตอนนี้ริมุรุก็มีเวอร์กินอีกคน ตอนนี้ริมุรุก็มีเวอร์กินอีกคนที่กำลังบินอยู่ตรงหน้าเขา และเขาก็กำลังจะดูแลเธอเป็นอย่างดี แล้วดูกันว่าริมุรุจะกลับขึ้นไปได้ไหม ในเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีริมุรุก็ตัดสินใจเช่นนั้น ในกรณีนี้คำถามต่อไปคือวิธีการต่อสู้กับเธอก่อนอื่นก็ต้องลองปลดปล่อย การปลดปล่อยมังกรจากราชันมังกรวายุคลั่งด้วยทักษะขั้นสูงสุด การเลือกเวเดล่าออกมามันกลายเป็นการต่อสู้แบบสองต่อหนึ่งระหว่างพวกเขาสองคนกับเวอร์กิน และดูเหมือนว่าริมุรุจะลืมชิเอลไปแล้วมันต้องสามต่อหนึ่ง และในการทำเช่นนั้นมันก็เป็นชัยชนะที่แน่นอน ลองคิดดูปกติแล้วปริมาณพลังงานของริมุรุมักจะอยู่ในสภาพที่ไม่เอื้ออำนวย ส่วนใหญ่จะเป็นเพราะริมุรุได้ปลดปล่อยให้เวลาเคลื่อนไหวอย่างอิสระ ริมุรุกับเวอร์เดล่ามีหัวใจเดียวกัน และก็สามารถฟื้นคืนชีพได้โดยไม่มีปัญหาตราบใดที่อีกฝ่ายยังไม่เป็นอะไร แม้ว่ามันจะแตกต่างจากร่างแยกคู่ขนานของเวอร์กิน แต่ก็เป็นคุณลักษณะอยู่ยงคงกระพัน ถ้าเส้นเวทมนต์เต็มไม่ได้ก็คือราคาของคุณสมบัตินี้ มันก็รู้สึกดีพอๆกับที่ไม่มีปัญหาเลย นอกจากนี้มานาส่วนเกินที่มาจากเวอร์ดาร่าก็ได้รั่วไหลเข้ามาหาริมุรุจึงไม่มีความไม่สะดวกเกิดขึ้นจริง ด้วยเอฟเฟกต์การวนกลับนี้ร่างกายของริมุรุจึงเปิดใช้งานด้วย อย่างไรก็ตามมันก็เป็นอย่างนั้น การปลดปล่อยมังกรวายุคลั่งสำหรับริมุรุมันก็คือความสามารถในการทำดีมากกว่าอันตรายมันเคยกลืนกินแกนเวทมนต์ของริมุรุประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้เพียงพอแล้วสำหรับสามรางวัลพิเศษเมื่อริมุรุคิดเช่นนี้ เขารู้สึกเตรียมพร้อมที่จะปลดปล่อยเวอร์ดาร่าออกมา ในตอนนั้นเวอร์กินก็ได้ตะโกนมาว่ากล้าดียังไงมาพรากน้องชายที่น่ารักของข้าไป เวอร์กินก็ได้ตะโกนสุดเสียง พอดีเช่นนั้นริมุรุก็คิดว่าถ้าเธอถามฉันคำพูดของเธอมันก็เหมือนกับการโดนหักหลัง และริมุรุก็ตอบว่า เธอเป็นคนแรกที่โจมตีก่อนใช่ไหม ท้ายที่สุดแล้วมันก็เป็นเพราะว่าพวกเธอต่างหากที่ฉันต้องสู้กับเวอร์ดาร่า และเวอร์กินก็พูดว่าหุบปากเวอร์ดาร่าโดนกินเผ่าพันธุ์ของเจ้าก็คงจะไม่เกิดขึ้น แม้ว่าข้าจะคิดว่าเขาเป็นคนฉลาดและก็ไม่คิดเลยว่าจะแพ้ให้กับจอมมารปีศาจ ฉันจะไม่ยอมรับมัน ข้าจะไม่ว่างกับเจ้า เวอร์กินก็ได้โกรธจัด เธอได้เริ่มโจมตีริมุรุโดยที่ไม่เลือกปฏิบัติและมันก็น่าเสียดายที่มันไม่ได้ผลกับริมุรุ อย่างไรก็ตามจากการสนทนาที่เพิ่งคุยกันเมื่อครู่ริมุรุก็ค้นพบบางอย่างเช่นกัน เวอร์กินก็เหมือนว่าจะโกรธมากเพราะว่าเขากลืนกินเวอร์ดาร่าและเธอก็คงจะเข้าใจผิดว่าเวอร์ดาร่าถูกริมุรุฆ่าตายไปแล้ว หรือว่าถูกกวาดล้างไปหมดแล้ว มันเป็นเช่นนั้นก็เป็นสิ่งที่ดี ถึงเวลาที่ต้องปลดปล่อยมังกรวายุคลั่งและคลี่คลายความเข้าใจผิด แต่ในตอนนั้นเวอร์ดาร่าก็ได้หัวเราะและพูดว่า รอเราเดี๋ยวก่อนริมุรุ อย่างไรก็ตามก็มีผู้ที่รับผิดชอบเวอร์เดล่าก็ได้หยุดริมุรุเอาไว้ แล้วริมุรุก็ถามว่าเป็นอะไรไป ริมุรุกังวลก็เลยถามอย่างนั้น แล้วเวอร์เดล่าก็ตอบว่าฟังนะริมุรุ พี่สาวของข้าตอนนี้โกรธมาก คิดว่าข้าคงจะถูกกำจัดไปแล้วแน่นอน พอดีเช่นนั้นริมุรุก็ตอบว่าถูกต้อง ใช่แล้วนั่นแหละเป็นเหตุผลที่ฉันจะให้นายไปที่บาย ดังนั้นบางทีมันก็อาจจะหลีกเลี่ยงการต่อสู้ที่ไร้ความหมาย พอดีเช่นนั้นเวอร์ล่าก็ตอบว่างี่เง่าอย่ามาคิดมากนะ ถ้าพี่สาวข้ายังเห็นว่าข้าปลอดภัยดี เธอก็คงจะหัวเราะเยาะและแสร้งทำเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น และเธอก็คงจะโกรธเคืองคำตอบที่งี่เง่าที่รู้สึกเหมือนกับว่าสูญเสียครั้งใหญ่เพียงแค่การฟังอย่างระมัดระวังริมุรุก็กลัวมากริมุรุก็คิดว่าเขาควรจะหยุดลมหายใจ เมื่อมองดูเวอร์ล่าที่ส่งเสียงดังริมุรุก็เข้าใจดีว่า ผู้ชายคนนี้ไม่สามารถเชื่อถือได้เลยอย่างที่บอก ผู้ชายคนนี้ไม่มีประโยชน์ในทุกช่วงเวลาที่สำคัญจริงๆริมุรุก็รู้สึกตะลึงงึงงันที่จะฟังอย่างระมัดระวัง และเขาก็กำลังจะบ่นกับเวอร์ล่าแต่ชิเอลก็ได้บอกกับริมุรุว่า
โปรดรอสักครู่ ในกรณีนั้นทำไมคุณไม่ใช้โอกาสนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดจากพลังของเวลโดราซึ่งฉันอนุญาตแล้วดังนั้นโปรดรอจนกว่าการปฏิรูปพลังงานจะเสร็จสิ้นก่อนที่จะใช้ Storm Dragon Liberation
น้ำเสียงที่กล่าวอย่างสุภาพและเอาใจใส่เหมือนเดิม ตามรายงานของชิเอลมันก็คือการปฏิวัติทักษะขั้นสูงสุดของวอเดล่านั้น คือราชันแห่งความถ่องแท้ ที่พัฒนาขึ้นมาเป็นทักษะขั้นสูงสุด ราชันแห่งความโกลาหล เนื่องจากว่ามีการกล่าวว่าเป็นการวิวัฒนาการ สันนิษฐานว่าได้รับการเสริมกำลัง สิ่งที่ริวกังวลก็คือที่ว่า ซึ่งฉันอนุญาตแล้ว อันที่จริงการดำรงอยู่ของชิเอลนั้น มันเป็นที่รู้จักของวูเดล่าและริวก็ได้พูดว่ามันเริ่มขึ้นเมื่อไร
ตอนที่ท่านริมูรุเพิ่งวิวัฒนาการเป็นจอมมาร เขาสัมผัสได้ถึงการปรากฏตัวของข้า
เชียวก็ได้ตอบเช่นนั้น แล้ววอเดล่าก็พูดว่าแม้ว่าข้าจะสังเกตเห็นมัน แต่ตอนนี้ข้าก็เพิ่งมั่นใจ สุดท้ายก็เป็นเพียงทักษะที่พัฒนาความอยากรู้อยากเห็นของตัวเอง เป็นสิ่งที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนในสมัยโบราณ อย่างไรก็ตามพลังของระบบ แห่งบาปมีบางอย่างที่คล้ายคลึงกับอีโก้ นั่นมันเป็นเหตุผลที่ฉันเริ่มสงสัยถึงเรื่องนี้ตามข้อมูลของเวเดล่า ดูเหมือนว่าเขาจะสงสัยตั้งแต่ตอนที่ชิเอล ยังคงเป็นมหาปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่จากการสังเกตจากกระเพาะของริมารุและเวเดล่าก็พูดว่าฉันสังเกตเห็นปรากฏการณ์แปลกๆต่างๆนานาเป็นครั้งคราว ขณะตอนที่เจ้าวิวัฒนาการมาเป็นจอมมารและมหาปราชญ์ก็ได้กลายมาเป็นราชาแห่งภูมิปัญญา ดูเหมือนว่าเขาจะแน่ใจว่าการเดาของเขามันจะถูกต้องมากที่สุดจนถึงตอนนี้ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะได้สนทนาการค่อนข้างน้อย แต่เวเดล่าก็มักสันนิษฐานว่าคนที่พูดก็คือริมารุแต่มันก็ไม่ได้สร้างปัญหาอะไรมาก แต่ก็ยังทำให้คนสงสัยว่าสองคนนี้พูดอะไรกัน นอกเหนือจากนั้นเวเดล่าก็ยังรู้จักชิเอลเป็นอย่างดี ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในเรื่องนี้ และต่อมาริวรุก็ได้พูดว่า นั่นคือทั้งสองคนรู้จักกันจริงๆ แล้วนายเห็นด้วยกับข้อเสนอของชิเอลไหม นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น และเวเดล่าก็พูดว่า แม้ว่าข้าอยากจะต่อสู้กับพี่สาวของข้าด้วย แต่ข้าจะทำไม่ได้ เพราะว่าเลเยอร์นี้ ฉันขอโทษนะริโมรุ แต่ฉันจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของนาย พอดีเช่นนั้นริโมรุก็พูดประชดว่า เอ๊ะ นายใจดีมาก เวลาก็พูดว่าจริงไหม มันไม่เหมือนกับที่ฉันพูดไปเลยนะริโมรุก็อยากจะบ่นออกมาแบบนั้น แต่เขาก็คิดอยู่เสมอว่ามันจะทำให้ตัวเขาดูเศร้า ก็เลยปล่อยมันออกไป มันจะทำให้เขาดูเศร้า แล้วก็เลยปล่อยมันไป ดูเหมือนว่าเชียวก็ต้องการจะใช้ความสามารถของเวเดล่าด้วยเช่นกันริโมรุก็คิดว่าไม่มีความจำเป็นจะต้องทำแบบนี้ แต่หลังจากการปลดปล่อยแล้วมันก็จะยากกว่าที่จะทำอีกครั้ง นอกจากนี้ริโมรุก็ชอบที่จะลองใช้พลังนั่นจริงๆ แล้วก็ยังมีลูลาล่าที่ต้องจัดการในภายหลัง ดังนั้นใครๆก็รู้ว่าแข็งแกร่งขนาดไหน นั่นคือสิ่งที่ริมุรุคิดว่าเขาจะน่าจะสู้กับเธอได้อย่างสบายๆเลย และเขาก็อยากดูว่าตัวเขาเติบโตขึ้นมาในด้านต่างๆมากแค่ไหน และมันก็เป็นโอกาสดีที่หายาก ขณะที่ริมุรุจับตาดูเพื่อนๆของเขา มันก็ดีกว่าที่จะให้พวกเขาลองใช้มัน ก่อนที่พวกเขาจะเข้าสู่วิกฤต แล้วต่อมาเชียวก็ได้ตอบมาว่า
มันจะดีกว่านี้นะ
เชียวก็ดูมีความสุขมากหลังจากบางคนคิดว่าเขามีความคิดที่จะโจมตี แต่ชิเอลก็มีข้อเสนออีกครั้งคราวได้ส่งเสียงกลับมา
จากผลการวิเคราะห์ที่หลากหลายเป็นไปได้ที่จะรวมพลังสูงสุดของ สตอร์มคิงเวลโดรา และ โควีแนนท์คิงอูรีล เข้าด้วยกันเพื่อสร้างพลังสูงสุดใหม่ของ คิงออฟสเตลล่าวิน ควรดำเนินการหรือไม่
พอไดยินเช่นนั้นริมุรุก็พูดว่า อาจารย์ชิเอล คุณไม่มีความตั้งใจที่จะชั่งน้ำหนักของตัวเองเลย ต่อไปก็ไม่รู้ว่าการต่อสู้กับเวอร์กินมันจะง่ายแค่ไหน เวอร์กินก็มองไม่เห็นชิเอล ตามที่ชิเอลบอกมาดูเหมือนว่าทักษะจะมีการปรับเปลี่ยนจะน่าสนใจสำหรับชิเอล แต่ก็ได้โปรดช่วยเหลืออะไรแบบนั้นเอริวก็คิดว่าได้โปรดเราจนกว่าจะถึงเวลาปกติก็ขอยกเลิกมันสำหรับตอนนี้ แล้วริมุรุก็พูดว่าอาจจะมีวิธีที่ดีกว่าในการปรับปรุงสิ่งนี้ ดังนั้นจงระมัดระวังและคิดในภายหลัง แล้วต่อมาเชลก็ได้พูดว่า
จริงสำหรับเจ้าของของมันฉันเข้าใจ แล้วฉันจะตั้งเป้าที่จะดีขึ้นเรื่อยๆและเติบโตต่อไป
พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็คิดว่าเออเออดูเหมือนว่าจะเป็นการยอมรับซึ่งมันดีกว่าอะไรทั้งสิ้นริมุรุก็ไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ในความหมายนั้นไหม แต่มันก็เป็นวิธีที่ดีในการจดจ่ออยู่กับการต่อสู้ ราชันแห่งกฎกติกาใช้ได้กับเวอร์กิน และริมุรุไม่สามารถทิ้งข้อได้เปรียบนั้น แม้ว่าตัวเขาจะได้เปรียบก็ตาม แน่นอนว่าราชันแห่งกฎกติกาคนเดียวก็สามารถเอาชนะ แต่นี่มันไม่ใช่เกม และมันก็เป็นความประมาทที่ไม่ใช่ทางเลือก ไม่อนุมัติให้มีสิ่งที่เรียกว่า ไอ เอส ริมุรุเข้าใจว่าชิเอลนั้นสูงส่งกับตัวเขา แต่อย่าลังเลที่จะใช้ครึ่งหนึ่งกับคำเยินยอ ในอนาคตที่กล่าวว่า เรื่องราวการกลายร่างของชิเอลนั้นมันช่างน่าปวดหัวจริงๆ ตอนนี้เวเดล่าก็ถูกใช้งานเป็นอาหาร แต่เนื่องจากริมุรุก็มีความหวังมาก มันไม่เป็นไร แต่ปัญหาก็คือหลังจากการต่อสู้ครั้งนี้จบลง มันก็มีลางสังหรณ์อยู่เสมอว่า การยกเครื่องความสามารถครั้งใหญ่ มันจะรอคอยสหายของริมุรุที่ลืมตาตื่นขึ้นมาเป็นจอมมาร ถ้าเป็นชิเอลแม้แต่การเสริมกำลังของคนเหล่านั้น ก็คงจะจับต้องได้ง่ายๆ ริมุรุก็กำลังคิดอยู่ว่าชิเอลกำลังรอโอกาสนี้อยู่จริงๆ บางทีมันก็อาจจะเป็น ขณะที่ริมุรุกำลังไตร่ตรองเรื่องราวนี้ ถึงเวลาที่จะต้องเผชิญหน้ากับเวอร์กินแล้ว ริมุรุและมังกรเพลิงสีแดงตัวจริง ที่จ้องกันและกันอยู่บนท้องฟ้า หลังจากที่เวอร์กินเปลี่ยนเป็นร่างกายของมนุษย์ชั่วขณะ การต่อสู้ก็ได้เริ่มต้นขึ้น อย่างเป็นรูปธรรมเธอก็ได้ยิงเวทมนต์อะตอมพิฆาตนิวเคลียร์มาใส่ริมุรุอย่างต่อเนื่อง ปืนใหญ่อัดขึ้นความร้อน ก็ได้โหมกระหน่ำใส่ริมุรุ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า